ชมพู่ อารยากดติดตามสสคนนี้เพียงคนเดียวหลัง8พรรคแถลงตั้งรัฐบาล จากกรณีที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนำหัวหน้าเหล่าพรรคการเมืองรวม8พรรค แถลงข่าวถึงผลการพูดคุยการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งตอนนี้มีอีก2พรรคเพิ่มขึ้นมาคือพรรคเพื่อไทยรวมพลัง และพรรคพลังสังคมใหม่ทำให้รวมมีเสียง313เสียง313เสียงเป็นความปกติของประชาธิปไตยที่เพียงพอพิธากล่าว ถึงความมั่นใจว่ามีฉันทามติของประชาชนมากพอในการจัดตั้งรัฐบาล และได้รับเลือกจากที่ประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่30ของไทย ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีโซเชียลตาดีเห็นตัวแม่ของวงการบันเทิงไทยชมพู่ อารยาเอฮาเกต กดติดตามสสคนเดียวหลัง8พรรคแถลงร่วมตั้งรัฐบาล โดยสสคนดังกล่าวก็คือรังสิมันต์โรมหนึ่งในสสแบบบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลลำดับที่8จังหวัดภูเก็ต